สองวิธีนะคะ รักให้เป็นจนเขาคิดถึงไม่ยอมห่างคุณ รักให้เป็นจะต้องเริ่มรักยังไงนะคะ โอเค ข้อแรกเลย คู่รักที่อยู่ด้วยกันแล้วอ่ะมีเสียงหัวเราะ รู้สึกว่าอยู่ด้วยกันแล้วคุยกันมันถูกคอ มันมีแต่อะไรที่มันเป็น positive อะอยู่ด้วยแล้วพอมีเสียงหัวเราะคุยถูกคอ คุณเข้าใจไหมว่ามันจะนำมาสู่เรื่องความสบายใจนะคะ สบายใจ แล้วทีนี้พอสบายใจสมองของเรามันจำอะไรคะ มันจำเรื่องความสุขความสบายใจ เท่ากับว่าเวลาคุณหลับไปเนี่ยมันก็ save memory นี้ไว้แล้วว่า เอ๊ะ ฉันอยู่กับคนนี้แล้วฉันมีความสุข ฉันมีความสบายใจ แต่ฉันอยู่กับอีกคนนึงแล้วฉันรู้สึกแบบคิ้วแทบพันกันไม่มีความสุข ดังนั้นน่ะ ในตอนกลางวันของเราอะไม่ว่าเราจะพบเจอผู้คนอะไรก็ตามแต่ มันเหมือนเป็นห้องสมุด สมองเราจะเรียนรู้ แต่เวลาที่เราหลับหลับไปปุ๊บอะมันก็เหมือนจะเป็นบรรณารักษ์ที่มาจัดแบบ save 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 memory ต่างๆไว้นะคะ ดังนั้นคนเราเนี่ยมันมักจะคิดถึงแล้วเสพติดคนที่ทำให้หัวเราะได้ แล้วคนที่ทำให้สบายใจ โอเคไหม step ถัดไปข้อที่สองค่ะ การสื่อสารแบบ ไม่กล่าวโทษ หรือเราพูดว่าการสื่อสารการคุยแบบไม่ตัดสินคนอื่น อันนี้จะทำให้คู่คู่ที่สื่อสารกับคุณ คนที่สนทนากับคุณน่ะเขารู้สึกชอบคุณ ถ้าสมมติว่าเรากำลังคุยกับเขาอยู่ อ่า หรือเราแบบ แค่แค่แค่เขาพูดนะ หรือเราซื้ออะไรมาให้เขาอะด้วยความปรารถนาดี อย่างเช่น อ่า เราอาจจะรู้สึกว่าเราอะซื้อข้าวมาให้เขากิน อาจจะไม่ได้ทำเองก็ได้นะ แล้วเขารู้สึกว่า ไม่ได้เรื่องเลยอะคือความรู้สึกอะมันไม่ได้มองไปแค่ข้าวไม่ได้เรื่องถูกไหม แต่มันรู้สึกสะท้อนมาหาตัวเองด้วย แล้วเราก็จะรู้สึกว่า เออ มันไม่ค่อย happy แล้วอะมันไม่ค่อยโอเคแล้วอะในเรื่องนี้นะคะ หรือแม้กระทั่งในเรื่องการทำอาหารอะไรก็ตามแต่ ซึ่งโค้ชเชมเจอมาเยอะเนาะ ในในเรื่องพวกนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนแบบที่มาปรึกษา หรือแม้กระทั่งที่เราเห็นก็ตามแต่ ในเรื่องการสื่อสารกล่าวโทษเนี่ย เช่นการติติติง คนที่ชอบติก็มักจะติตลอด คืออร่อยไม่อร่อยก็แบบกุติไว้ก่อน แต่เวลาอีกคนนึง คนที่เป็นคนที่ให้อะคนที่เป็นบริการอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็จะไม่ค่อย happy ทีนี้พอไม่ค่อย happy แล้วอะ ไม่ happy ในเรื่องของความสัมพันธ์ด้วย โอเคไหม ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราอยากให้คนเสพติดแล้วมีความสุขคิดถึงเรานะ ก็ในทางกลับกันคือต้องใช้คำว่ากล่าวชมมากกว่าชมนะคะ เวลาที่เราชมเยอะๆเท่ากับเรา train สมองที่มันเป็น positive ให้กับตัวเอง ทีนี้จึงไม่แปลกเลยสองวิธีรักให้เป็นน่ะทำให้คนคิดถึงทำให้คนติดน่ะมันจึงมีลักษณะของการที่เราสร้างบรรยากาศหรืออารมณ์ของเราที่มันสดใสดึงดูดความหัวเราะได้ถูกไหมคะ แล้ว step ถัดไปข้อที่สองคือเปลี่ยนจากคำกล่าวโทษเป็นคำชมโอเคไหม คือทำแค่